กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะคะช่วงนี้อยู่กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอ็น เค นะคะดูแลสุขภาพของคุณนะคะให้แข็งแรงแล้วก็ฟื้นฟูสุขภาพของคุณเนี่ยให้ต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บนะคะมีภูเขาและก็เกอร์ซิตินนะคะที่จะช่วยทำให้เราเนี่ยนะคะเขาเรียกว่ามีสุขภาพที่ดีขึ้นหนึ่งกล่องมีหกสิบแคปซูลทานเช้ากับเย็นครั้งละหนึ่งเม็ดนะคะราคากล่องละนะคะ สองพันห้าร้อย บาทโปรสองกล่องเหลือเพียง สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นสนใจสั่งซื้อได้เลย ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก นะคะ ครูเจนนะคะพูดได้ไหมพี่จี้นะคะเป็นช่องที่อยู่ตามเขาเรียกว่าทางออนไลน์เนี่ยคุณผู้ชมนะคะซึ่งพี่จี้เนี่ยเราก็ทราบกันดีว่าบินตรงไปถึงเม็กซิโกซิตี้นะคะแล้วก็เขาเรียกว่า ไปเกาะติดสถานการณ์การประกวดแล้วก็ครูเจนเนี่ยไปพี่เต๋ากับฟิลิปปินส์ด้วยนะไปฟิลิปปินส์ก่อนจะบินไปก็สัมภาษณ์พี่เต๋านะคะแล้วก็หลังกลับมานะคะไปอยู่ที่ภูเก็ตก็ต้องทำคงทำคลิปสัมภาษณ์พี่จี้เยอะแยะมากมายเลยเกี่ยวกับสถานการณ์การประกวด Miss Universe ที่ผ่านมานะคะทีนี้เนี่ยนะคะเดี๋ยวเราจะขอสัมภาษณ์ครูเจนเลยดีกว่าเนาะมีเบอร์นะคะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะสายไม่ว่างนะคะสงสัยด่าอยู่นะคะ <laughs> เขาบอกว่าทำเอาแฟนคลับนางงามและคนไทยช็อกกันทั้งประเทศนะคะหลังโอปอลเนี่ยนะคะไม่สามารถได้ตำแหน่ง Miss Universe นะคะวันนี้โอปอลทำได้ดีที่สุดแล้วนี่เป็นคำสัมภาษณ์ของครูเจนนะคะพูดได้ไหมพี่จี้เพจพูดได้ไหมพี่จี้นะคะซึ่งก็มีผู้ติดตามอยู่อย่างเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวพยายามติดต่อครูเจนสายไม่ว่างเลยนะคะแสดงว่ายังด่าไฟแลบอยู่นะคะเขาบอกว่าทำได้ดีตั้งแต่ต้นจนจบเสียดายแค่ไม่เสียใจเพราะน้องทำเต็มที่มากๆสีหน้าแววตามีความมุ่งมั่นถามว่าค้านสายตาไหมก็นิดหนึ่งเพราะน้องเองไม่ได้มีอะไรผิดพลาดเลยเดินชุดว่ายน้ำก็ดีคำตอบคำถามก็ดีอาจจะขึ้นอยู่กับคณะกรรมการตัดสินเพราะหนึ่งเดนมาร์กเขาทรงลาตินอาจจะไปโดนใจซึ่งเดนมาร์กเนี่ย เขาก็อยู่ใน top ห้าตามที่เราได้เก็งกันเอาไว้เหมือนกันนะคะตอนประกวดเนี่ยตอนประกาศผลก็ช็อกนะคะกระเทยก็ช็อกคุณเจนเป็นกระเทยเหรอคะอนุว่าชายแท้นะคะบอกครูเจนช็อกนะคะแล้วก็นะคะแต่เราก็ภูมิใจในตัวของโอปอลอย่างน้อยก็ทำให้คนไทยเนี่ย เขาบอกว่าภูมิใจแล้วก็อยู่ในสายตาของชาวโลกนะคะคุณผู้ชมค่ะไม่สามารถติดต่อครูเจนได้นะคะพยายามจุดธูปแล้วก็ยังติดต่อไม่ได้นะคะ พยายามจุดธูปสายไม่ว่างค่ะสายไม่ว่างนะคะ สายไม่ว่างนะคะไม่รู้ไร้ด่าอยู่หรือเปล่านะคะคุณผู้ชมขานะคะก็เป็นอีกหนึ่งกูรูนางงามนะคะที่คลุกคลีอยู่กับคนนางงามผู้เข้าประกวดนะคะ Miss Universe นะคะ Miss Earth ครูเจนก็มาด้วยเช่นเดียวกันนะคะครูเจนนี้ไปฟิลิปปินส์นะรันพาฉันไปดูบาโชว์เลยนะ <laughs> ครูเจนเนี่ยนะคะ มากันต่อเลยนะคะอันนี้ก็ ปิงปองเหรอไป cover ชุดชุดของโอปอใช่ไหมมาเร็วมากเลยนะคะเอาไปไปชมภาพเลยดีกว่าไปนะคะ อ๋อนะคะปีกไม่เหมือนนะคะเออนะคะเออนะคะเออนะคะอันนี้โอปอ อ๋อนี่โอปอนะคะโอเคค่ะ นะคะ โอโอปอนะคะ <laughs> ค่ะรู้เรื่องค่ะนะคะ อ่ะ เดี๋ยวติดต่อครูเจนแป๊บหนึ่งนะคะเพราะว่าครูเจนจะต้องสนุกสนานแน่เลยถ้าเกิดได้ให้สัมภาษณ์นะคะเพราะว่านางเป็นคนพูดสนุกนะคะ ด่าแซบอย่าให้ด่านะด่าแซบสายไม่ว่าง สายไม่ว่างนะคะครูเจนสายไม่ว่างนะคะ พักกันสักครู่หนึ่งก่อนกับคุณผู้ชมขานะคะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอ็น เค นะคะดูแลสุขภาพของคุณให้กลับมาฟื้นฟูแข็งแรงด้วยภูเขาและก็เคอร์ซิตินนะคะหนึ่งกล่องมีหกสิบแคปซูลทานเช้ากับเย็นครั้งละหนึ่งเม็ดราคากล่องละ สองพันห้าร้อย บาทโปรสองกล่องเหลือเพียง สี่พันห้าร้อย บาทสั่งซื้อได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก นะคะช่วงหน้านะคะช่วงหน้าโอ้โหยังอยู่กับ Miss Universe นะ ยังอยู่กับ Miss Universe นะคุณผู้ชมนะคะ ส่องผลงานสาวไทยนะคะในการประกวด Miss Universe นะคะภายใต้การ เขาเรียกว่าการส่งของประเทศไทยสายสะพายไทยแลนด์มีใครผ่านเข้ารอบอะไรบ้างได้จับไมค์กี่คนนะคะในยุคปัจจุบันนะไม่เอาอดีตนะะช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ